ครับจากร้าน MacUp นะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนจอนะครับเป็น MacBook ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัว Non Touch Bar นะครับผม ตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยนะครับ ตัวนี้มาการจอมืดนะครับ ก็ทางร้านตรวจเช็คแล้วนะครับ ว่าเป็นที่จอนะครับ เดี๋ยวเราแกะเครื่องกันเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอใหม่นะครับเดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ test กันเลยนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยน จอยกหัวนะครับ เป็น MacBook Pro Non Touch Bar นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ เครื่องมาการจอมืดนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ใช้ test ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ผมสำหรับลูกค้านะครับที่จอแตกจอมืดไปนะครับ ก็ นำเข้ามาตรวจเช็คอาการก่อนได้หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามอาการก่อนก็ได้นะครับ ผมคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม